สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ยำถั่วงอกค่ะ ยำถั่วงอกนี่นะจะทานคู่กับกับข้าวต่างๆ กับข้าวอื่นๆอะไรก็ได้อร่อยมากๆนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ค่ะ ก็จะมีถั่วงอก แครอทขูดฝอย ต้นหอม พริกสามสีนะคะ จะเป็นพริกแดงพริกเหลืองพริกเขียวก็ได้ แล้วก็จะมีน้ำมันงากระเทียมงาขาว แล้วก็พริกป่นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มแรกก็ให้เรานำถั่วงอกมาล้างทำความสะอาดสักหนึ่งน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมตั้งน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะนำถั่วงอกลงลวกนะ พอดูว่าน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ให้นำถั่วงอกที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ลงลวกได้เลยค่ะ เราก็จะใช้เวลาในการลวกถั่วงอกไม่นานนะคะ รอดูแค่ให้เขาพอสลดสลดก็พอค่ะ และระหว่างที่เราลวกถั่วงอกอยู่นี้นะ ก็ให้เราเตรียมน้ำสะอาดใส่กระมัง แล้วก็ใส่น้ำแข็งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำถั่วงอกลงมาน็อกในน้ำเปล่าแช่เย็นจัดค่ะ เราก็จะลวกเขาแค่พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมนำขึ้นได้เลยค่ะ แล้วเราก็นำน็อกในน้ำเปล่าแช่เย็นจัดได้เลยนะคะ พอเขาคลายความร้อนแล้วนะคะ คราวนี้ก็ให้เรานำถั่วงอกมาพักให้สะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ถั่วงอกของเราสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ กระเทียมสับค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยเกลือป่น ครึ่งช้อนชานะคะ โชยุค่ะ เราก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันงา สองช้อนโต๊ะนะคะ งาขาวค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดๆนะ ก็สามารถใส่พริกป่นลงไปได้ค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นพริกป่นเกาหลีก็จะเผ็ดน้อยลงนะคะ แล้วเราก็ใส่แครอทขูดต้นหอมแล้วก็พริกสามสีลงได้เลยค่ะ คราวนี้เราก็จะมาคลุกเคล้า ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สำหรับยำถั่วงอกนะ จะเป็นเมนูเครื่องเคียงที่ทานกับอะไรก็อร่อยค่ะ นี่นะคะ คลุกๆแบบนี้เลย เวลาที่เราทานข้าวนะ ไม่ว่าจะเป็นต้มจืดหรือเป็นอะไรให้มีเมนูนี้นะคะ วางไว้บนโต๊ะเนี่ย เราก็ทานเป็นเครื่องเคียงรับรองว่าอร่อยมากๆ หรือว่าใครที่ชอบทานมาม่าทานราเมงนะ ลองมีเมนูนี้ไว้แกล้มนะคะ รับรองว่าอร่อยสุดๆค่ะ ทำง่ายด้วยนะ ใช้เวลาไม่นาน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็สามารถทานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เวลาที่เราทานข้าวนะ ก็เพียงแค่นำเมนูยำถั่วงอกขึ้นโต๊ะอาหารแค่นี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองทำกันค่ะ ทำง่ายมากๆเลยสำหรับเมนูนี้นะคะ อย่าลืมลองทำกันค่ะ